สวัสดีค่ะคุณผู้ชมบันทึกเมืองอรัญวันนี้อยู่ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองอรัญญประเทศกับการประชุมทุกวันพุธเพื่อติดตามงานจากกองฝ่ายต่างๆอย่างใกล้ชิด
บัตรพอ
เพื่อประโยชน์สุขของ
พี่
ช่วงนี้พอพอมีครับ
พี่น้องประชาชนคนอรัญ
ภาคได้ส่ง
ด้วยความห่วงใยจากนายกรชัยธนาศรีกุลนายกเทศมนตรีค่ะ
นี้ทางที่เฉพาะของที่โรงเองก็ทำแผ่นพับแจกให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ ซึ่งตอนนี้ถ้าสมมติว่าอย่างทองสองบาทนะครับเรารับได้ สามหมื่น สามหมื่นสี่ สามหมื่นห้า บางคนเขาก็บอกเอาแค่สามหมื่นเพราะว่ามันตกอัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งบาทแค่นั้นแต่ถ้าเกิดเกินจากสามหมื่นไปปุ๊บมันเป็นบาทยี่สิบห้าเขาก็บอกไม่เอาเอาแค่นี้แหละเพราะว่าเขาเข้าใจในอัตราดอกเบี้ยส่วนมากที่เขาจะมาใช้บริการจะเข้าใจอัตราดอกเบี้ยซึ่งเขาหนีจากร้านทองซึ่งเป็นบาทยี่สิบห้าซึ่งเป็นบาทห้าสิบกับสองบาทบางร้าน ครับผมเขาจะหนีดอกเบี้ยกลับกลับมาหาที่ที่เราตรงนี้ครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยมันถูก แล้วถ้าขึ้นไปในตั๋วหนึ่งใบเนี่ยครับจะเป็นอัตราดอกเบี้ยบาทยี่สิบห้าตังค์ครับ ซึ่งส่วนมากถ้าเป็นทองเส้นเดียวเขาก็ถ้าถ้าเขาต้องการใช้มากเขาก็ต้องรับภาระดอกเบี้ยซึ่งเป็นบาทยี่สิบห้าซึ่งเขาก็พอใจเพราะว่ามันถูกกว่าร้านทองอยู่แล้วครับผม
เดี๋ยวทางไงทาง ผู้จัดการเอารายละเอียดมาหน่อยหนึ่งก็แล้วกันแต่หรือผู้จัดการไปออกเองก็ที่เคเบิล ออกเคเบิลดีครับผมว่านะเพราะบางคนเขาก็ไม่ค่อยรู้ว่าดอกเบี้ยเราต่ำอย่างเงี้ยนะ
ครับกราบเรียนท่านนายกครับส่วนมากอย่างอย่างในเขตเทศบาลอยู่นอกเขตคนในเขตคนในเขตเขาจะหนีครับ เพราะว่าบางทีเขาอายการเข้าโรงจำนำอะไรประเภทนี้ครับคนในเขตจะน้อยครับแต่ถ้าเกิดเราเราจะใช้ผมจะอาศัยพวก จาก วิทยุชุมชนนะครับบางทีเราก็ขอเพลงฟังไปบ้างอะไรบ้าง จะพูดเรื่องอัตราดอกเบี้ยเขาได้เพียงแต่เราบอกว่าโรงสถานอนุบาลเป็นโรงจำนำของเทศบาลอะไรตรงเนี้ยเขาก็ขอเพลงปุ๊บแล้วเขาก็บอกเขาก็จะเป็นการรู้กันบอกเอานี่มาตาม วิทยุเอ เอฟ เอ็ม นะวิทยุชุมชนอะไรตรงนั้นครับผม
เลยแล้วกัน
ครับผมครับผม
นะเพราะบางคนผมว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ๆก็ไม่ค่อยอายเมื่อก่อนเดินเข้าโรงแรมมันอายนะผมว่าคน
แล้วผมจะ ครับ ครับผม
ต่ำกว่าสี่สิบเนี่ยเขาเฉยๆแล้วว่าเป็นเรื่องไม่เห็นนั่นเรื่องน่าอายแต่เมื่อก่อนเวลาจะเข้าทีแทบจะวิ่งเข้าเลย
ครับผม ครับผม เพราะเดี๋ยวนี้มันมันมันมีมันมันมีครับซึ่งซึ่งตอนหลังนี่เราก็ได้เขียนว่าเกิดเป็นคนข้นแค้นจนใจอย่าเอ่ยปากยืมใครมากน้อยข้าวของสิ่งใดมีอยู่จำนำเถิดถึงแม้ค่าน้อยแต่ได้เงินมาซึ่งศักดิ์ศรีของเรานี่เราเป็นของของเราครับเราไม่ได้ไปหยิบยืมไม่ไม่ได้ไปขโมยไม่ไม่ได้ไปขโมยของใครเข้ามา
บัตรพอเขา
อ่าบัตรช่วงนี้พอพอมีครับพอดีทางศูนย์ภาคได้ส่งมาเรื่อยๆครับผม
พี่นาย
ก็มีใช้บริการครับ
ขอได้รับความขอบคุณจากเทศบาลเมืองอรัญญประเทศสวัสดีค่ะ